บอนสีปลูกลงดินก็จะสวยอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะพบกับแม่หมกเช่นเคยค่ะ กับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel วันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับบอนสีจ้า วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปแก้ปัญหาบอนสี ให้เจริญเติบโต ใบไม่ใหญ่ใบไม่โตนะคะ แล้วก็มีปัญหาใบจุดใบเหลืองใบด่างๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหา ใบจุดใบเหลืองใบด่าง แล้วก็ระเบิดสีบอนสี ในช่วงหน้าหนาวนะมาดูอุปกรณ์ของเรากันวันนี้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมากำจัด ใบเหลืองใบจุดใบด่างคราวที่แล้วนะคะแม่หมกก็พาเพื่อนๆทำแล้วแต่ว่าช่วงนี้นะคะหน้าฝนนะคะเพื่อนๆก็จะมีปัญหา เรื่องใบเหี่ยวใบเฉาใบด่าง เรามาแก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะ ยาพาราค่ะเพื่อนๆนี่มีประโยชน์รักษาคนได้ก็รักษาพืชผักของเราได้เช่นกันนะคะอย่างเช่นบอนสี ไม้โชว์ใบค่ะเพื่อนๆเราก็จะไปแก้ปัญหาด้วยกันเลยนะคะสิ่งนี้เลยยาพาราจ้า ต่อมานะคะ น้ำอัดลมค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก็มีสีใสสด อย่าทิ้งกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนลูกๆทานไม่หมดเหลือกินนะคะนิดหน่อยก็จะทำให้บอนสีของเรามีสีสดใสแจ่มว้าวได้ค่ะเพื่อนๆลูกๆทานไม่หมดหรือว่าก้นขวดแบบนี้นะคะ อย่าทิ้งจ้าต่อมานะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดิน ด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะแม่หมกก็ นำน้ำปูนใสค่ะเพื่อนๆนี่ ทำไว้ใช้เลยนะคะทำไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเวลาเราจะใช้ก็สะดวกสบายนะคะนำน้ำปูนใสใส่ไปในขวดนะคะแล้วก็นำน้ำใส่เขย่าเขย่าค่ะเพื่อนๆนี่เขาก็นอนก้นนะคะเราก็จะนำน้ำปูนใสนี่แหละค่ะไป แก้ปัญหาป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดินสาเหตุที่เกิด ให้ใบบอนสีของเรานะคะมี ใบจุดใบเหลืองจ้ามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยวันนี้แม่หมกก็เตรียมน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า5 ลิตรค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้ยาพารา มาละลายยาพารากันก่อนนะคะ วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปบำรุงแก้ปัญหาบอนสีที่ปลูกลงดินนะคะไม่ได้ใส่กระถางนะคะปลูกลงดินก็สวยได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆยาพารา2 เม็ดนะคะ นี่เลยจ้ะ เราก็ใส่ไปในน้ำอัดลม น้ำอัดลมของเราก็จะมีกรดอ่อนๆนะคะ กัดสีบอนสีได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆ ละลายยาพาราก่อนนะคะ นี่ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เขย่า นี่ให้ยาพาราของเรา ละลายก่อนนะคะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ ได้แล้วจ้า ระเบิดสี ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรารักษาใบจุดใบเหลือง ด้วยขวดนี้ง่ายๆกันเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็นำลงไปเทใส่ในน้ำค่ะเพื่อนๆ น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ ยาพารา ละลายแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ ยาพารา 2 เม็ดต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็จะใส่ น้ำปูน ยังไม่ละลายดีก็บี้ไปเลยจ้า หรือใครอยากให้ยาพาราของเราละลายง่ายนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้แม่หมกไม่มีน้ำอุ่นก็เลยใช้สูตรนี้ไปเลย ต่อมาเราก็ใช้น้ำปูนใสนะคะ ไปรักษา บอนสี ด้วย สิ่งนี้กันเลย เทเบาๆค่ะ น้ำปูนใสของเรามีประโยชน์มากมาย ครึ่งแก้วจับเพื่อนๆ เทลงไปใน น้ำ 5 ลิตรเลยนะคะ ส่วนผสมของเราก็เสร็จเรียบร้อย คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ลดโคนลำต้นของบอนสีที่มีปัญหา กันเลยจ้า ไปดูวิธีใช้พร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนมาสำรวจบอนสีของเรากันเลยนะคะ ว่าต้นไหน กอไหนของเรานะคะ ที่มีปัญหา อันนี้เด้อจ้า ด้านนี้ก็จะเริ่มมาแล้วจะเริ่มไหม้แล้วนะคะ วันนี้เราก็ใช้สูตรนี้ค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้แก้วนี้ ถังนี้จ้า บำรุงไปเลย บำรุงแก้ปัญหา ใบจุดใบเหลืองใบด่าง แตกพุ่มแตกกอสีสันสดใสกันเลยนะคะ ด้วยสูตรนี้กันเลยจ้า ลดโคนลำต้นไปเลยจ้าเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ แม่หมกแนะนำให้เพื่อนๆใช้ไปเลยค่ะ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ใบเหนาค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ต้นโตลำต้นแข็งแรงกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ แต่น้องยังไม่มีสี ยังไม่กัดสี เต็มใบเลยนะคะ เขียวปีอยู่เลย แล้วก็กัดสีให้น้องมีสี สดใสด้วยแก้วนี้กันเลยจ้า ลดไปเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เลี้ยงบอนสีนะคะ เพื่อนๆที่มีพื้นที่เยอะปลูกบอนสีลงดินแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ บอนสีของเราก็จะเกิดง่ายแต่เราก็จะหมั่นดูแลรักษาบำรุง นี่สีสดใสแจ่มมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า